กาแฟยามบ่ายอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเนี่ยไปโดน ที่รีดผมมาเมื่อกี้ ทำไมถึงจะต้องกินกาแฟยามบ่าย คือกาแฟหรือโกโก้ก็ได้นะคะ เพราะว่ากาแฟหรือโกโก้เอสชัวเนี่ยจะช่วยให้เรานะไม่หิวจุกจิก คือตอนนี้เริ่มอยากจะกินขนมหวานขนมเค้กแล้วก็เลยชงกาแฟดีกว่า เพราะว่ากาแฟตัวนี้จะเข้าไปช่วยลดไขมันตามส่วนต่างๆ และที่สำคัญนะคะ ดีที่สุดเลยคือลดไขมันในช่องท้อง ไขมันในช่องท้องเนี่ยออกกำลังกายก็ไม่ออก ดูดไขมันก็ไม่ออกนะคะ เพราะว่ามันไปอยู่ในแถวๆช่อง เอาเป็นว่าไขมันในช่องท้องมันจะทำให้ไขมันเกาะตับได้ ดังนั้นเราจะต้อง ทานสารสกัดอะไรที่เข้าไปช่วย burn ไขมันข้างใน ส่วนอันนี้นะ กาแฟและก็โกโก้ของเรานะคะ สูตรเดียวกัน มีส้มซัตสึมะหรือส้มแมนดารินที่มีผลงานวิจัยว่าเข้าไปช่วยลดไขมันในช่องท้องได้เป็นอย่างดีถ้าทานต่อเนื่องอย่างน้อย 30 วัน ตอนนี้เราปล่อยสินค้าออกมาจะ 2 เดือนแล้ว ลูกค้ารีวิวกลับมาถล่มทลายมากๆ แล้วก็ยอดขายเกือบ 300,000 กล่อง ลูกค้าบอกจริงตัวเบาแล้วก็ดูแบบกางเกงหลวมลง กางเกงหลวมลงนี่บางคนแบบว่าไขมันสะสมเยอะนึกออกปะและพอไขมันมันค่อยๆหายไปหายไป มันก็จะทำให้สรีระเราเนี่ยเล็กลงนะคะ ที่สำคัญอร่อยมากๆด้วยค่ะทุกคน หอม